แย่แล้วค่ะ
อ่ะ
นะคะนี่อันนี้ของหนูนะ
เออเออเออแล้วลองกินไปสิเออเออ
หนูพกไปกินโรงเรียนนะ
อ๋อเออเออ
เพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนกินเยอะ
ตัวนี้ก็คือว่าไม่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 ปวดบิด
ไม่ปวดบิดแล้วก็ละลายง่ายกลิ่นหอม
เออ เออ
พันโทษดมดมได้เลยนะคะ
โอ้ยมึงกินคนเดียวเนี่ย
พี่แจ็คได้กลิ่นไหมคะ
หมายถึงถ่ายไปธรรมชาติอย่างนี้เหรอ
โอ้มันไม่ทันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะถ่ายเป็นธรรมชาติถ่ายออกมาเป็นใบไม้เป็นนกเป็นกาเป็นอะไรไม่ใช่
เออไม่ใช่เออเออ
<laughs> ยอก
เออ
เนี่ยฮะ
ตัวนี้นะคะชื่อมันก็คือ
โบชิคไฟเบอร์พลัสค่ะ
ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาสี่ปีแล้วค่ะ
ราคาของมันคือ
ราคาเต็มแปดร้อยเก้าสิบแต่วันนี้สำหรับในไลฟ์พี่แท็กแล้วก็ด็อกเตอร์แล้วก็อาจารย์เบียร์นะคะพิเศษสิบซองราคาสองแปดเก้าได้เลยค่ะ
วัน ค่ะ ค่ะ
ใคร
จับไปเลยค่ะทุกคน
ใครอยาก
มึงเอามือจุ่มตะ
ดื่มเช้าขับถ่ายบ่ายดื่มบ่ายขับถ่ายเย็นดื่มเย็นขับถ่ายพรุ่งนี้นะคะไม่มี
กูอันนะ มึงเอามือจุ่มตะกี้แจ๊ค
มันบอก
น้ำตาลนะ
มันบอกไม่ปวดบิดใช่ไหม
ไม่ปวดบิดไม่มีน้ำตาล
ดูหน้ามัน <laughs> หน้ามันนี่บิดมากเลยนะ เหมือนปวดมาก
อาจารย์กินอันนี้มันเป็นน้ำบานนะอาจารย์กินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมันมีกลิ่น
เดี๋ยวหนูกินให้ดูหนูกินให้ดูเดี๋ยวหนูจะบอกรสชาติ
ไม่ได้มันกินมัน แอปเปิ้ล
Apple cider
อืมแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้
อ่า
มึง
ลเขียว
เมื่อ
อะเขียวตอนเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าเขียวกูเห็นหน้ามึงแล้วก็อยากสวดศพแล้วกัน
แอปเปิ้ลเขียว
เห็นหน้าแล้วอยากเปิดแฟลช มึงพาเลยอ่ะพาจะไปห้องน้ำก่อนไป
อาจารย์ปวดบิดเหรอคะ
ไม่ใช่กูอยากสวดศพกูเห็นหน้ามึงเนี่ย กูอยากกุศลธรรมามากเลยตอนเนี้ย
ขอแก้วอีกแก้วหนึ่งได้ไหมฉันอยากกิน อยากกินพอแล้ว
อร่อยมากอร่อยมากนะคะ
ทุกคน กรณีของไฟเบอร์เนี่ยมันสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่แบบว่าประเภทว่าอัดอั้นอยู่ในลำไส้นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นแอปเปิลเขียวเพราะฉะนั้นแอปเปิลเขียวเนี่ยบอกได้เลยว่าปกติแอปเปิลเขียวถ้าเกิดกินเฉพาะลูกแอปเปิลน่ะเออเฉพาะกินแอปเปิลน่ะกินแล้วกวักกวักกวัก
อืม ครับ
คืออะไรวะ
มันอร่อยมาก ก็กัดกัดไงกัด
ก็กินก็กินกินได้กัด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 
อ๋อแท้แท้
แท้
กัดกัด
เออ
เออง
กัด
เออ
วักวักวัก
กัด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 
คือถ้าเกิดปกติแท็กแอปเปิลเขียวหนึ่งลูกมันจะเป็นประโยชน์อยู่แล้วและเป็นประโยชน์มากกว่าแอปเปิลแดงเพราะแอปเปิลแดงอ่ะมันจะมีน้ำตาลแอปเปิลเขียวเนี่ยมันจะปลอดน้ำตาลเพราะฉะนั้น
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ เวลากินกินยังไงนะ
วักวักวัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแอปเปิลเขียวนะคะแล้วก็มันออกมาเป็นไฟเบอร์แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะขี้ง่ายหมดลำไส้แล้วก็ไม่ปวดบิด
เออ อืม
นะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ
เออ เออ
อันนี้ก็คือความหวานแบบว่าเป็นแบบว่าความหวานจากธรรมชาติเลย
แกลูกแกลูก
มึงแกะมึงแกะมึงแกะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะถั่วขาวส้มแขกนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของผลไม้แล้วก็ธรรมชาติทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยบอกว่าเลยว่าปลอดภัยนะคะ
โอเค เออเออ เคเท เออ เออ
อันนี้ใครกิน
ใครสนใจนะคะรีบกดเลยสิบซองจากแปดร้อยเก้าสิบปกติขายกันก็ห้าร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำวันนี้พิเศษเลยสำหรับไลฟ์พี่แท็กแล้วก็ดรนะคะในราคาสองแปดเก้านะคะ
เออ เออ สองแปดเก้านะคะจัดไปเลยค่ะทุกคน
สองแปดเก้าครับผมไปไปแล้วครับ ใครที่ชอบนะครับผมกดไปเลยนะฮะกดไปเลยนะครับ
ระหว่างกดหนูมีของฮาโลวีนมาแจกพี่ๆด้วยนะคะเผื่อไว้ใช้ในไลฟ์นะคะหนูว่าพวกพี่น่าจะอยู่กันยาวนะคะ
อ๋อ
เอาไว้เก็บไว้ใช้นะคะ
มึงกลัวอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้โดนบล็อกบล็อกบล็อก
อันนี้โดนโดนแน่ๆอันนี้โดนแน่ๆ
นี่นี่นี่นะคะอันนี้ค่ะนี่ค่ะ
เอออันนี้โดนบล็อกบล็อกบล็อก
อันนี้ได้ไหมคะ
นะอันนี้ได้ไหม
ให้เป็นที่ระลึกนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อาจารย์เบียร์สัก
เออ
ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้
แต่ต้อนรับเทศกาลนิดนึงนะคะ
เออฮาโลวีน
เออ
ตกลงฮาโลวีนกับลอยกระทงอะไรมาก่อนวะ
อันนี้ไม่มีไฟเหรอ
เรา
ฮาโลวีนจะจะอีกสองวันเนี้ยค่ะ
อ๋อฮาโลวีนมา
อ๋อ
ฮาโลวีนมาก่อนแล้วเรากระทงก่อน
ก่อนลอยกระทงพฤศจิกา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะได้
แต่โบชิกมาเลยนะคะตอนนี้โบชิกมาแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ครับผมจากราคาเท่าไหร่นะ
ทุกคนกดไปเลยค่ะ
จากแปดร้อยเก้าสิบเหลือสองแปดเก้า
จัดไปเลยค่ะทุกคน
เออ สองแปดเก้า
ทุกคน ทานแล้วอร่อยมากนะทุกคนทานแล้วอร่อยอันที่หนึ่งอันที่สองที่มันปลอดภัยก็คือว่ามันไม่ไม่จุดจุดนะ
ใช่
อันที่สามก็คือว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำปานะ <laughs> อาจารย์อาจารย์เบียร์กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
อันที่สี่นะคะมันก็จะนะคะมีความเป็นแอปเปิลนะคะ
มีส่วนผสมอะไร
มีส่วนผสมของส้มแขกนะคะมะขามป้อมนะแล้วก็ดอกคำฝอยชาเขียวกระบองเพชรนะคะแล้วก็ความหวานก็จากหญ้าหวานนั่นเองค่ะ
กินได้ไหม
สารสกัดทั้งหมดเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นสารสกัดที่มาจากตัวนะคะที่เราเป็นโภชนากรที่ดีโภชนาการที่ดีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อกินได้กินได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จัดไปเลยนะคะทุกคนสองร้อยแปดสิบเก้าบาทกดค่ะแม่
โภชนากร
มีคนถามมีคนบอกว่าดรผิวดีจังเลยฉันบอกเลยว่าจริงๆปกติเนี่ยฉันเป็นคนระบายลำไส้อยู่แล้วฉันเป็นคนที่จะไม่ให้คลี่เนี่ย
อืม
มันคาอยู่ในลำไส้เพราะลำไส้เราเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยมันจะขดอยู่ยาวประมาณหกเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยมีคลี่เนี่ยออกไม่หมดในแต่ละวันมันจะกลายเป็นโรคหลายโรค
ใช่ อืม
อ่
จ้ะ
แล้วมันจะขี้ป่วยง่ายแล้วมันจะเป็นแบบเป็นไอง่ายแล้วมันก็จะแบบมีปัญหาเรื่องโรคภัยอะไรเยอะมากนะเพราะ
า
อืม
ฉะนั้นจัดไปเลยค่ะตัวนี้นะคะมีสิบซองว่างั้นนะคะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทต่อหนึ่งกล่อง ปกติหน้าร้านอยู่ที่ TikTok อะไรนะคะ
เท่าไหร่
อยู่ที่ TikTok โบชิคค่ะ
โบชินี่เลยนะคะ
เออโบชิกโบ
ใช่
โอเค
ชิก
ค่ะโบชิคเลยค่ะ search ได้เลยนะคะใน TikTok นะคะ
ค่ะ นะคะ search ได้เลยค่ะ TikTok โบชินะคะทุกคนสามารถที่จะติดตามได้นะคะในตะกร้าต่างๆนะคะทุก
ใช่ค่ะ
ชอบ
คนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบ
อีนี่คือใคร
ฮะ
อีนี่ใครวะ
ลุงนัท
ลุงพัด
ลุงพัด
ทำไมต้องโทรต้องโทรหามันเพราะ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อ
อ๋อพ่อ
คุณพ่อเจ้าของแบรนด์ค่ะ
กูว่า
กูว่าใครว่ามาใส่ชื่ออยู่ในกล่อง
เอาเงินพ่อมาลงทุน เอาเงินพ่อมาลงทุน
อ๋อช่วยกันโทรมาตรงนี้ได้ไหม
เออ
เวลาสั่งโทรอันนี้ได้ป่ะ
อ๋อใครอ๋อ
โทรเบอร์นี้ได้ป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อต้องอ่ะ
โทรได้โทรได้นะคะ
มาจากหาดใหญ่
อ๋อ
ใหญ่ไหมอ่ะใหญ่ไหมอ่ะเออ
เออ
มาจากหาดใหญ่เลย
เอาเอาอาจารย์ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
นี่หาดใหญ่มาเยอะนะเนี่ยรายการมึงอ่ะ
ใช่
เออหาดใหญ่มาเยอะเออ
คนใต้เยอะ ขาดพรีเซนเตอร์ให้อาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์
เออ
อ๋อ
อาจารย์ไหม
อาจารย์สนใจ
อาจารย์ไหม
โอ้พอก่อน
เป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะ
ไม่ได้เพราะว่าอาจารย์อาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์เยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้อาจารย์พรีเซนเตอร์สบู่ดำกู
เออ
สบู่ดำเลยเหรอ
อาจารย์ไปคิดค่าตัวไว้เลยนะ
สบู่ล้างหำ
สบู่ดำสบู่ล้างดำ
อุ้ยพูดได้เหรอคะ
เออ
หนูอยากพูดด้วยอ่ะ
ได้
ใจเย็นใจเย็น โอเค
อ๋อไม่ได้เนาะโอเค
ครับผมได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคค่ะหนูขอขออนุญาตชักภาพสักหนึ่งภาพได้ไหมคะ
ได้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 
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเจ้าของ
มาเลย
อาถ่ายได้เลยค่ะโอเคค่ะได้ได้เลยมาเลย
แบรนด์นิดนึงนะคะ
ได้เลยมามานั่งเลย
ถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับเจ้าของแบรนด์มา
ค่ะเอากล้องให้น้องเลย
เอากล้องให้น้อง
ให้ให้ให้ไมค์ถ่ายให้อืม
อืมมาอีกแล้วนะมานะไม่อย่าลืมฝากตะกร้าให้ด้วยนะมา
เออเออ ก็มึงมานั่งตรงนี้มันก็เข้าไปได้คนเดียวเนี่ย
ก็ดีให้มันนั่ง
เออ
โอเค โอเคครับ
อ่ะนั่งเลย
ครับ
อ่ะมาเลยอ่ะเธอเข้ามา
มาเลยครับหนึ่ง
ห้าสี่สามสองแชะ แชะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แจ๊คขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
นะคะขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณ
นะคะขอให้ขายดีนะคะแล้วทุกคนไปตามได้นะคะที่ TikTok นะคะ
โบชินะคะ
โบชิกนะคะ TikTok โบชิกนะคะใครขี้ไม่ออกไปที่โบชิกนะคะ ใครที่ระบายลำไส้ไม่หมดไปที่โบชิกนะคะใครที่หน้าเขียวๆค้ำๆเนี่ยบอกได้เลยว่านั่นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับผีเข้าหรอกขี้ไม่ออก ไปเลยตัวโบชิกอ่ะจัดไประบายไป
ครับผม ขอบคุณมากครับอ่ะต่อไปน้ำพริกอาจารย์เบียร์ต่อดีกว่า
เออ
อยากขายน้ำพริก
เออมา
เออขายน้ำพริกอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ได้กลับบ้านพักผ่อน
ค่ำเวลา
มีคนถามมา
มีคนถามมาน้ำพริกเยอะมาก
เออมีคนถาม
ไม่มีคนถามหาสบู่คุณเลยเหรอ
จะมากินกับน้ำพริกไหมล่ะ
เมื่อน้ำพริกกับสบู่ขึ้นพร้อมกันได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวมันจะแดกไม่ได้ <laughs> ผมว่า
นี่มีน้ำพริก
ขึ้นตะกร้าให้แล้วนะครับ ตอนนี้รีบกดเลย
อ่ารีบกดเลย
มาเลยค่ะคนเรียกร้องน้ำพริกอาจารย์เบียร์
มาเลยจัดมาแล้ว กินกับข้าวมันไก่ไหม มีข้าวมันไก่กินด้วย
มาอาจารย์เบียร์ ทุกคนทุกคนอย่างนี้นะน้ำพริกเนี่ยที่เขาจัดเซตไว้นะคะเซตที่เขาจัดมานะคะมีหนึ่งกระป๋องซึ่งเป็นนะคะตัวน้ำพริกปลาสลิดต้มยำ
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
คนตื่นทำ
อืม
ส่วนกระป๋องที่สองคือ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูคนตื่นทำ
อืม
กระป๋องที่สามคือ
น้ำพริกปลาร้า
คนตื่นทำถ้าไม่ตื่นไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะ จัดไปนะคะ
กินเลย
จัดไปนะคะทุกคน
นี่นะเดี๋ยวเราจะกินน้ำพริกกับนี่ ร้าน บุญตงเกียร์
บนทุกอย่าง
บุญตงบุญตงเกียร์ เกียรติบุญตงเกียรติ
อืม
นี่ร้านบุญตงเกียรตินะฮะนี่
โอเค ทุกคนอ่ะจัดไปนะคะน้ำพริกขึ้นแล้วนะคะทุกคนใครที่ติดใจนะคะน้ำพริกอาจารย์เบียร์แล้ววันนี้นะคะอาจารย์เบียร์ปกตินะขายสี่ร้อยบาทสามกล่องสามกล่องเนี้ยสี่ร้อยบาท
โอเค
วันนี้สามร้อยแปดสิบขาดตัวจัดไปเลยค่ะไม่ต้องต่อรีบเลยค่ะกด
รีบเลยรีบเลยนะกินกับ
กดเลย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 
บุญตรงเกียรตินะแม่มา
เอาเลยจ้ะทุกคนช่วยกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยแล้ว
กินกันกิน
เดี๋ยวกูจะไปแล้วเร็ว
กินกับหมูกินกับหมูกินกับหมู
เร็วอาจารย์จะเบียร์จะไปละ
เออกูจะไปแล้ว
บุญตรงเกียรตินะบุญตรงเกียรติกินกินอันนี้อร่อย
เออ สามกระปุกนี้นะของอาจารย์เบียร์จัดไปเลยค่ะทุกคน
อืม นี่
ทำเองไหมคะทำไมอะถ้ากูไม่ทำไม่ทำไม
จัดไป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  มีคนบอกอย่าไปซื้อ
ทำไมอะไม่ไม่ซื้ออะ
ฮะ
เออมีคนพูดว่าอย่าไปซื้ออ่ะ
ทำไม
อิจฉากูละสิ
เอ
เออมึงปล่อยกัน
อ
ไม่มีสินค้าขายแบบกูนะเป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้า
เออ เออ
วันๆไปทำอะไรนั่งขอชาวบ้านแดกหรือไงกูมานั่งขายของด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย
เออ
เออ
สัมมาอาชีพรู้จักเปล่าเคยทำไหมสัมมาอาชีพอะ
เออ เออ
สันขวาน
ดาบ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 แป๊บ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 
จัดไปเลยค่ะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะรีบกดเลยนะคะก่อนที่มันจะหมดก่อนนะคะเพราะอาจารย์จัดโปรให้ลดตั้งยี่สิบบาทจัดค่ะ
มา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 เลย
ไปเลยค่ะตะกร้า pop up นะคะเป็นไลฟ์พิเศษนะคะลดราคาปกติไม่เคยลดไม่เคยลงเลยนะคะ จัดไปเลยนะคะน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าเออก็นั่นน่ะสิ
เออปกติไม่ลดราคาจริง ปกติไม่เคยทำโปรไม่เคยอะไรเลย
ไม่มานี่เลย
แอบส่องอะไรประจำเลยไม่เคยลด
ใช่ไม่เคยเลยใช่ไม่ลด
แล้วด่าเขาตลอด
ใช่ถูกต้อง
เออ
และขายดีด้วยประเด็น
เออถูก
พอเวลาลดราคาขายไม่ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมานั่งลดราคาขายไม่ดีเดี๋ยวแล้วกูกลับไปขายราคาเดิมสี่ร้อย
เคยเห็นไหม เอา นี่ขนาดนี่ขนาดขายไม่ดีนะ
ขายไม่ดีจะสามสี่แสนนะ
กูว่าลูกค้ามึงเนี่ยน่ะเบอร์คอยซื้อของ ลูกค้ามึงนะ
มาเกี่ยว
ในเพจมึงนะลูกค้ามึงหมดเลย
มาเกี่ยว
เหรอ
อืม
เออ
เนี่ยแล้วอาจารย์ก็นั่งสังขารเนี่ย วัวใจเหลือเกินเนี่ย
เออเออ
อืม
เนี่ยยอดกูไม่ขึ้นเลยมึงดูเนี่ยกูมาขายอยู่กับมึงเนี่ยของอื่นขายดีของกูขายไม่ดีแปลว่า
อะไร
กูไม่เข้าใจ
อ่ะทุกคนน้ำพริกนะคะสามร้อยแปดสิบทุกคนบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะคะอันที่หนึ่งนะคะมันจะเป็นน้ำพริกปลาสลิดต้มลำ
อืม
นะคะอันที่สองจะเป็นน้ำพริกปลาร้าแล้วก็น้ำพริกปลาทู
อืมอืมอืม
สามอันนี้สามร้อยแปดสิบ
ครับ
ไม่ไม่กดให้พี่ด้วย
เออ
เอาไปสองกระปุกเอาไปสองเซตสามเซต
เอาไปสองกระปุก เอาไปแจกอร่อย
เอาไปออฟฟิศเซตหนึ่งแล้วก็ไปบ้านเซตหนึ่ง
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาย่างอร่อยมาก
อืม
น้ำพริกเออ
อืม
แต่ฉันอยากได้น้ำพริกหมูน้ำพริกหมูนะ
น้ำพริกหมูเนี่ยเอามาให้อยู่เอามาให้อยู่
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เอาเอานี้ไม่สั่งไปสองเซตยัง
พอได้กินกับข้าวนี่แม่
สั่งไปสองเซต
แม่ กินข้าวมันไก่ลำ
เออพอแล้วกูกินนะกูกินไปคิดขนาดนักเลย
อ่ะใครอยู่บอกเลย
นี่เดี๋ยวกูจะไปหาคุณเป๊กสัญชัยอยู่นะ
ไปที่
วันที่ห้า
นี่ไงเขา
เออไปสิ
ห้าหรือสามนะ หมีห้าหรือสามคุณเป๊ก
เออไปเลยไปเลย
คุณเป๊กอะ
ไปที่พี่เปียกห้าหรือสามครับ
วันไหน
วันที่สาม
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 เออ
หกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่ง
อ๋อ
คุณธัญญาอยู่อะ
เออเออ
อยู่ครับ
เออไปเจอกันพอดีวันนั้น
ได้ได้ได้ ได้เลิศมาก
ก็คราวที่แล้วเขาก็ไปมณิกาก็ไป
เออใช่
เล่าสิเขาไป ไปเป็นไงบ้างเล่า
เมา
อ่าน้ำพริกอาจารย์นะครับตอนนี้เท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบบาทจ้า ที่จริงหมูแดดเดียวก็อร่อยนะแม่อยากกินมาก
เลิศมาก
อร่อยอร่อย
ไม่ไม่เมื่อกี้น้ำพริกที่อร่อยที่สุดที่ฉันกินแล้วของอาจารย์นะสำหรับฉันนะรสนิยมบางคนไม่เหมือนกันน้ำพริกหมูอร่อยมากน้ำพริกปลาทูอร่อยมากสอง
หมู ใช่
อืม
เออ
อย่างนั้นฉันชอบมาก
อืม
ส่วนใครที่อันอื่นเนี่ยก็กระจายกระจายกันไปแต่ว่าที่แน่ๆนะคะด้วยความที่บ้านเราอาจจะมีหลายรสนิยมในการกินน้ำพริกใช่ไหมคะไม่เผ็ดมากก็คือตัวนี้ซึ่งเป็นน้ำพริกปลาสลิดต้มยำส่วนนะคะน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกปลาทูอันนี้เป็นคู่กันมันต้องมาของต้องมีในบ้านนะคะทุกคนอ่ะจัดกันทุกคนสามร้อยแปดสิบบาทจ้า
อืม
จะไปจะไปจะไป
คิดถึงอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่มานะ
โอ้อาจารย์น่ารักน่ารักมาก
ยินดีมายินดี
ไม่
เลยอุตส่าห์
มา
ปกติเออ
มาเนาะ เออ
ยินดี
น่ารัก
อาจารย์มีอะไร
มา
มาก
มีปัญหาอะไรกันหนูไหมได้ข่าวพูดชื่อบ่อยมาก
<laughs> กูอยากมาเจอมึงนี่แหละ
เออได้ข่าว
ทำไมถึงอยากมาเจอกันทำไม
ก็มันปากดีวันนั้นมันใส่ชุดรอกูแล้วบอกจะทำอย่างนั้นจะแกล้งกูให้มาร์กนงมาร์กหน้าอะไรอ่ะ
เออ เออเออ
แล้วมีคนไปฟ้องกูเยอะมากว่ามึงสองคนจะแกล้งกูกันเนี่ย
เออ เออแผนไอ้แท็กหมดเลยอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูเลยเอ้ยหนูจะไป
อ๋อ
อืม
กล้าอะไรล่ะ
<laughs>
มึงห้ามไปกัน
มึงอะตัวดีนะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เออเออโอ้ยวันนั้นเตรียมตัวจริงๆตอนแรกไอ้แท็กมันบอกว่าแท็กบอกว่าอะไรนะ
ไม่ มาวันที่
อ๋อกูจัดตัวเจ็ดเต็มมาเลยใส่กางเกงขายาวชุดขาวมาเลยค่ะ
สีขาวมาเลย
เลิศมาก
แล้ววันนี้ไม่ใส่ชุดขาว
อ๋อวันนี้เขา งานดำไง
งานดำก็ใส่ขาวได้ก็ไว้อะไรเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์มาใหม่ก็มาเดี๋ยวใส่ขาว
ไม่มาแล้วพอกูเหนื่อย
ไปอาจารย์พักให้อาจารย์พัก
เออ
ช่วงนี้อาจารย์ทำทำงานอะไรบ้างนี่ก็สั่นขาจังกลัว
ก็บรรยายแหละ
กูกูต้องมีอะไรด้วยกัน
ต้องมีอะไรสักอย่างกับแม่
มีปัญหาอะไร
ต้องมีอะไรสักอย่างกับแม่
ปกติมึงมีปัญหาอะไรกัน
ผมผมไม่ผมไม่กับแกผมไม่มีกับแก
ก็
พรุ่งนี้ไปบรรยายเหมือนกันพรุ่งนี้บรรยาย
แกน่ารัก
เอาพวกนี้บรรยาย
วันนี้ที่ไหนอาจารย์
เซ็นทรัลไหนนะ
พรุ่งนี้ไปที่อิมพีเรียลสำโรงครับ
อิมพีเรียล
อ๋อ
โอ้
สำโรง
เป็นสำโรงใกล้ๆ
งานบรรยายเยอะเนาะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปที่เซ็นทรัลมหาชัยครับ
จะมามาชัย
อ๋อ
อืมไปช้อปปิ้งกับเซ็นทรัล
เลิศเลิศเลิศ
บรรยายบรรยาย
อืม
เดี๋ยวหนูติดต่อผ่านแท็กนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อขอคิวอาจารย์แล้วก็เดี๋ยว
ไม่
ได้ได้
ไม่ไม่
เอาเดี๋ยวเอาเบอร์โทรพี่หมีไปเลย
ได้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 เดี๋ยวเผื่อแบบ
อะไร
นะ
จะพาอาจารย์ไปไหน
พาอาจารย์ไปเข้าคิวไง
เข้าคิวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิว
เข้าคิวไล่ซด
เออ
เออเขาก็จ้างอาจารย์ไปจ้ะเปิ้ลจะได้มีสตังค์อยู่อาสมจะมีตังค์ไงเออ
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตั้งหน้าก็แบบนั้นแม่
น่ากำไรน้ำพริกได้สามบาทแปดบาทนั่นนะเอ้ยหูจ้างเลย
เออกำไรน้ำพริกมันน้อย
กำไรน้ำพริกเหมือนจะมี
จริงเหรออะไร
ใช่กำไรพริกมันน้อย
ฉันเคยขายน้ำพริกแล้วฉันเลิกขายเลย
แล้วพี่อะไรอ่ะ
เออน้ำพริกตาแม่แม่สายสมอนนะ
แล้วพี่พาแม่ใส่สมอน
ขนาดน้ำพริกแม่กูกูยังเลิกขายเลย เออ มันไม่มีกำไรแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยบุกป่าขายน้ำพริกราคาเท่านี้แล้วก็มึงเนื้อกว่าจะกินหมดแล้วเป็นปี
เออเออเออ เออ
น้ำพริกไม่ได้คนไม่ได้กินเยอะนะเออแล้วนี่อาจารย์ขายได้ขนาดนี้นะสุดยอด
เออ เออสุดยอด
ดิฉันเนี่ยนะชื่นชมคนขายน้ำพริกมากเพราะกำไรสามบาทห้าบาทแค่นั้นแหละไม่ได้เยอะหรอก
เออ เออ แล้วพี่แม่อะไร
เออน้ำพริกแม่กู
ชื่อว่าอย่าง
กูเลิกขายแล้ว
ชื่ออย่างชื่อว่าอย่าง
มันน้ำพริกแม่แสงตาลแม่สายสมอน
ไม่
เลิกขายจริงๆเอาไม่เชื่อไปดูดิตะกร้ายังมีอยู่
เออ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 นะ
อ่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เดี๋ยว
อาจารย์ยังขายอยู่
เอออาจารย์จะขายอยู่ปะค่ะสามร้อยแปดสิบบาทเชิญ
ปาก ไปยังยังไปยัง เออ
ไปจะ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 ไป
เนี่ย
นะ
ถ้าอาจารย์ไลฟ์ขายหลายๆแบรนด์อาจารย์จะเป็นเนี้ย
เออ
วุ่นวายนิดนึงอาจารย์ต้องมีหลังบ้าน
เออ เออกูกำลังคิดก่อนมีคนติดต่อมาตอนนี้เป็นแบบสิบยี่สิบแบรนด์เลยอยากจะให้มาไลฟ์สดกันเยอะ
มีแบรนด์อะไรบ้างแบรนด์มีแบรนด์อะไรบ้าง
อาจารย์ก็รับรับไปก่อนสิ
บอดี้โกฟก็มี
ไม่ต้องพร้อมมากอาจารย์รับรับไปกับบอดี้ก็
อะไรนะอะไรนะ
บอดี้โกฟ
บอดี้ก็ บอดี้ก็
เออ
วันนี้
แล้วให้ให้กูขายบอดี้โกฟอยู่นาน
บอดี้ก็ มึง ขนาดบอดี้ก็ไม่มาหามึงอ่ะไปหาอาจารย์
เออไม่อาจารย์ กูงงมาก
แล้วจะให้อาจารย์รีวิวอะไรก่อน
โอยูวันหมอเสง
หมอเสง
เอาโปรเจกต์เขา
เออ
แล้วไป
ทำนะ
หมอเสงก็มีอยู่แล้ว
ล้างตรงไหนให้หมอเสงอ่ะ
ฉีดคอกูไง
อ่ะ
บอดี้โกฟกูใส่ตรงไหนก่อน
เออ เออ
บอดี้โกฟเสื้อก็มี
เออ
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 เสื้อก็มี
เออเออเออ
แต่ชอบตรงไหนชอบบอดี้โกฟเนี่ย
บอดี้โก
มันมีอะไรดีอาจารย์
เสื้อขาวก็มีมีอะไรวะ
อาจารย์อาจารย์อย่างนี้สิ
ข้าวสารยังมีเลย
โอ้เลิศ
โอ้ยข้าวสารยังมี
อาจารย์ก็อาจารย์ก็รับรับไปก่อนอาจารย์รับให้แพงเลยจากนั้นปุ๊บแล้วที่เหลือก็ถูกถูกก็ส่งมาให้มัน
อืม ใช่
เออดีเข้าท่า
ส่งลูกค้ามาทางนี้เออ
เออ
เออ
พอพอเสร็จจากทางนู้นแล้วคิวทางนู้นยังไม่ได้อาจารย์ก็ส่งคิวมาทางนี้
เออ
เออ
จากนั้นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ ที่นี่
เข้า
เออ
ห้านาทีห้าพันอาจารย์ก็ไปห้านาทีสิบสิบหมื่น
ท่าเข้าท่า
เออ
เออเออเอออาจารย์ต้องรับแพงๆไม่งั้นเหนื่อย
อ่า
แจ็คเนี่ยรับมั่วไปหมดเนี่ย
รับได้แม่ล่าสุดมีอะไรรู้ป่ะ
อะไรวะ
รถสิบล้อ มี
วันละกี่แบรนด์เนี่ย
เออรีวิว
เออ
วันละกี่แบรนด์
ก็ไม่รู้ก็มีประมาณยี่สิบ
ยี่สิบวันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้โ
ยี่สิบแบบ
วันละยี่สิบแบรนด์
ห
เออ
สุดยอด
มีแบบ
เออนั่นน่ะ
ยี่สิบ
ล่าสุดมีสิบล้อมาแล้วนะ
เอ่อขายสิบล้อนะ
สิบล้อมาแล้วนะ
กูอยากขายรถสปอร์ตป่ะ
ไม่มีเขามาสิบล้อ
เฟอร์รารี่มาไม่เฟอร์รารี่
ไม่มีไม่มีเฟอร์รารี่มีแต่สิบล้อ
เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าขึ้นเฮ้ยขึ้นป่ะ
เอาไอ้ก็
เร็วเร็วเร็วน้ำพริกเลยทุกคนเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
โอ
เออ้
ยขึ้นหมื่นหนึ่งมึงดีใจ
จัดไปจัดไป
ดีใจได้ไปแทบตาย
โอ้ย ขึ้นเท่านี้ก็บุญแล้วเนี่ย มามา
ดีใจแค่นี้ก็ดีรู้ว่าแค่นี้ happy แล้วมีคนดูนี่คือ
เออ
happy แล้วนะ
เออ
เออ
เออเน้น happy นะ
แต่วันก่อนเขาเอาคลิปเราไปแตกแตนนะแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นนะขายได้ตั้งสองพันบ้านเนี่ย
ใช่
โอ้
เออใช่ขายที่เราได้สองร้อยบ้านพอกลับไปคลิปแตกเท่านั้นแหละสองพันเลยอีเจนั่นน่ะตอนนี้ร้วยจน
โอ
ชีวิตเปลี่ยน
ไปเกาะ
อ๋
เลยไส้กรอกอีสาน
อีสาน
อ
เดี๋ยวน้ำพริกอาจารย์เดี๋ยวก็รวยเนี่ยเดี๋ยว
พอเวลาเขาเดินพอเวลาเขาเดินออกจากชีวิตมึงไปเขาดีขึ้นเลยนะ
เออ
เขาอยู่กับมึงที่ล่มจมเลยนะ
ทุกคนเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวจะเอาคลิปอาจารย์เนี่ยไปปักตะกร้าให้นะ
ได้
เออ
แล้วเปิด affiliate ไปไหม
ดีเลย เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
ไปเอาเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้ว
เอาอีกมาเดี๋ยวเราไปปักตะกร้าอาจารย์อ่าปักอ่าขายน้ำพริกให้อาจารย์แล้ว
เออเออ
ไอ้ลิลลี่อะไรนะชื่ออะไรนะลิลลี่เหงียนเหรอ
กัน เออ
ใช่ป่ะมันชื่อชื่อชื่อนี้ป่ะ
เออเออลิลลี่เงียน
อีเงียอะไรเงี้ยเงี้ย
ทำไม
มันยาวไปปากตะกร้าเลย
เออเดี๋ยวไปปักให้
เออ
เออ
เดี๋ยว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 เงี้ยจะ
เดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้
เดี๋ยวปักเดี๋ยวปักพร้อมกันเดี๋ยวปักพร้อมกัน
เออเดี๋ยวปักตะกร้าให้
เดี๋ยวปักพร้อมกันนี่เดี๋ยวปักพร้อมกัน
เดี๋ยวปักตะกร้าให้ให้อาจารย์รวยอาจารย์จะได้ไปบวชสักที
<laughs> กูไปบวชไม่ได้ไม่ใช่ว่ากูจน กูมีคดี
อ๋อเหรออ๋อ
เออ
แล้วไปตีใครไปตีใครมา
ก็มีอยู่คนเดียวแหละ
อ๋อจะไปตีมา
ทนายนะไม่ได้ไปทะเลาะเขาเขามาตีกู
อ๋อ อ๋อ
แล้ว
อ๋อคดีค่ะ
แต่ยังไม่ถอนฟ้องนะ
บวชไม่ได้อ๋อไม่ถอด
ไม่ยอมถอน
เป็นคดีหมิ่นประมาทธรรมดาเนี่ย
หมิ่นประมาทนี่แหละหมิ่นประมาทมหาเถรสมาคมไม่ใช่เรื่องตัวเองด้วยประเด็นเรื่องชาวบ้าน
โอ้หมิ่นประมาทธรรมดา อ๋อเออเออ
เออ
กูบอกแล้วบไดีปักหมา
<laughs>
มาถึงไอ้แท็กนะคะ เรื่องแบบนี้ปักหมานี่นี่คดีความเนี่ย
ไอ้พวกคนที่ความแล้วโดนนะเหมือน
เฮ้ย อันก็บวชมาได้เห็นก็
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปพักผ่อนดีกว่า
อ่าอาจารย์
นะครับอาจารย์ขอบคุณขอบคุณ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลย
ขอบคุณมาก
มากอาจารย์นะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเชิญไปที่
เลย เอาของมาแจกเอาของมา
ไม่ไม่ถ้าเกิดเชิญอาจารย์ไปที่รีวิวที่ออฟฟิศดรมริกาเดี๋ยวให้ค่าตัวค่ะอาจารย์ เดี๋ยวให้ค่าตัว
เอาของมาเอาของมา
เอ้ยไม่ไม่เอาเอาไลน์เอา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 เอ้ยไม่ขอโทษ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 เอาเอา
เอาของมา
เอาอะไร
สละอายเอาสละอายสละอายสละอายเอา
แก้วแก้ว
พี่หมีพี่หมีขอเบอร์โทรศัพท์
คนละชุดใช่ไหมอันนี้
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรหาพี่หมีเอง
อันนี้ของดรมาริกาหนึ่งชุดทั้งหมดเลยนี่ให้มีมีทุกอย่างเลยมีหมูด้วย
เออกลับขอบพระคุณค่ะ
อันนี้แก้วด้วยครับแก้วแก้วอุ้ยแก้วเนี่ยแก้วนี้ limited
นี่ให้แก้ว คอยทักได้แล้วอันนี้ให้คุณดรมาริกา
ของ นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาของให้อาจารย์อาจารย์นี่มันนี่เตรียมให้อาจารย์ด้วย
นี่นี่แก้วแก้วบอกเลยสวยมากทุกคนสวยมากไม่มีขาย
เลิศมาก
ไม่มีขาย
ไม่มีขายแต่ถ้าใครจะซื้อตอนเนี้ยผมเอฟให้
ไม่มี ไม่มีจ้ะกูเก็บไว้ให้ วี ไอ พี
ถ้าสมถ้าสมมติว่าขายขายเท่าไหร่เนี่ย
ขายไปแล้วมันหมดไปแล้ว
โอ้มาแล้วสบู่ดำก็ไม่เอามา
ไม่สมขายเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบหรือเปล่าว่าจำไม่ได้
ถ้าคุณซื้อตอนนี้ผมให้สองพัน
เอามึงจะขายอันนี้ ของดรมาริกาแล้วของมึงเอาไปไหน
เดี๋ยวบ้านเก็บไว้เลยไม่ใช้
เออ เออ
ไม่ใช้เก็บอยู่บ้าน ไม่ใช้นะครับเดี๋ยวรอด็อกเตอร์สวัสดีครับเดี๋ยวรอด็อกเตอร์ เนี่ยสั่งขายไปแล้วเดี๋ยวไปเอาของให้อาจารย์ไง
ดรไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาของให้อาจารย์ไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเร็วๆช่วยกันกดตะกร้า
แป๊บนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม add ตะกร้าเข้าอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดสินค้าอื่นเดี๋ยวปิว
อ๋อตอนนี้ไม่มีตะกร้า อ๋อเออใช่ไม่ได้เดี๋ยวมันปลิว
ผมผม add ตะกร้าเข้าไปใหม่แล้วครับ
อ๋อไม่ต้องเอาก้าวขึ้นไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้
เอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้วไม่เป็นไรครับ
คือแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ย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 ไอ้ตรงเจ็ด
เอาขึ้นยัง ยอดยังไม่ล้านเลยเนี่ยเขาบอกกันนะ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ
เจ็ดไปเก้าทำไม
ไม่ไม่ไม่อาจารย์
อะไรวะ โอ้คอมเมนต์แรงมากเลยอ่ะกูไม่ทันนี่เดี๋ยวกูจะเอาจอแปดสิบห้านิ้วกูมาตั้งแบบนี้บ้าง กูซื้อจอใหม่มาวางข้างหลังเพื่อเอาไว้โชว์อีเนี่ยตัวเลข
ขิงเหรอ
เออแปดสิบห้านิ้วเดี๋ยวกูเอาจอ
ตอนนี้
อาจารย์สบู่ดำเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมีขอ
ขึ้นใหญ่แล้วกูซื้อใหม่
ตอนนี้ขิงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้กี่นิ้วอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะอ่านเห็นชัดดีจัง
อันนี้ของบริษัท อันนี้ของบริษัทแต่จากแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ เออเอานี่เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้อย่างนี้รับข้างหลังก็
ข้างหลังจอใหญ่ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวซื้อจอแบบนี้
โอ้ หน้าหน้าก็เต็มไปหมดเลย
ก็ให้กูจะเห็นคอมเมนต์อย่างนี้ไงกูจะได้ด่าถนัดถนัดหน่อย
อันนี้ให้อาจารย์อันนี้พอดีว่าไม่ได้เอาอันนี้ตัวนี้ขัดได้อ่า
เออ
ขัดได้แล้วก็นอกนั้นสบู่
อันนี้ทำความสะอาดหมดนะ
ทำความสะอาดหมด
หนึ่ง
ไม่มี
แต่ว่า
หมื่นหนึ่ง
ครีม
บางบางตัวเป็นครีมโบ๊ะ
พันคนกดตะกร้าเลยจ้า
ไม่เป็นไรให้แม่ได้
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วพี่
แล้วก็ไป
คนขึ้นมาแล้วเยอะเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนครับตอนนี้
ขอบคุณมากเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน
คนดูเยอะด้วย
เออเดี๋ยวกูไปลองดูที่คนตกไหม
คนดูเยอะมาก เออ
ถ้าไม่ตกแสดงว่ามึงเก่ง
ตกสิ
ปกติไม่ถึงนะ
มากนะเนี่ย
ตกอยู่แล้วตกติไม่เดี๋ยวถ้าอาจารย์ไม่มานี่ไม่ได้เลยนะ
อาจารย์ เออ
โอ้ถ้าถ้าไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เลยนะ
โอ้ยนี่ให้ดรมาริกา
โอ้ยกลับขอบพระคุณค่ะค่ะแก้วกระโถนนะคะค่ะโอ้สปอนเซอร์
แก้วกระโถนแก้วกระโถนให้เลย
แม่
อาจารย์นี่ดีนะ ดูสิ
มีช้อนด้วยนี่มีช้อนกาแฟเอาไปชง
โอ้เลิศมาก
เอาไปกินกาแฟตอนเช้าแม่
กาแฟ
แล้วนี่กูจะกล้ากินไหมกระโถน
เออเออกินกินไปเถอะกินกินไปเถอะ
แล้วกูจะกินยังไงกาแฟถ้าเป็นกระโถนเนี้ย
เออกินกินไปเถอะ
เออแดกๆเข้าไปเถอะ
เออ เออนี่นี่
ไม่ต้องซีเรียสนี่ฝา
โอเคได้ได้เอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็นี่หมูด้วยนี่ นี่ของดรมาริกาอันนี้ของแท็กอ่ะ
อุ้ย ขอบมาครับอาจารย์
ทำไมคนละชุดคนละชุด
เออ
อืมแล้วเดี๋ยวพอ
แล้วอาจารย์ก็คิวยาวยาวนะ
ยาวคิวเยอะ
เนี่ย
เลิศ
แม่ใช่ไหม
นี่ถ้าเกิดเป็นเออ
นี่วันที่สามสิบไปรับรถแล้ว
อ๋อ
รถอะไร
มาเจสตี้
แม่ขิงขิงซื้อรถ
ทำไม
ซื้อรถใหม่
ใหม่ ซื้อรถใหม่
ไม่เดิมทีเราไม่มีรถเวลาไปบรรยายเนี่ยลูกศิษย์ก็จะคอยมา
อ๋อ
ก็จะรับ
รับมาส่ง
อ๋อ
แล้วตอนหลังว่าเราเกรงใจเขาก็เลย
นี่ขายน้ำพริกจนได้รถเลยเหรอ
ได้รถเลย
โอ้
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เหรอ
เลิศเลิศเลิศ
คันละสองคันละสองล้านสาม
เลิศอ่ะ ไม่ต้องผ่อนด้วย
ผ่อนผ่อน
อ๋อ
ไม่แต่ผ่อนแค่สองงวด
อ๋อเลิศอ่ะ
อ๋อ
ดาวล้านหนึ่ง
โอ้
เงินสด
เลิศ
ไปแล้วรถไฟฟ้าใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่มาเจสตี้ไงโตโยต้ามาเจสตี้
มาเจตี้ไงโต
คัน
อ๋อ
โย
ใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
ต้า
อ่ะ
ใหญ่ๆอ๋อ
เออใหญ่
เออ
อ๋อใหญ่ๆโอ้จันทำพี่นอนได้สบายเลยนะ
โอ้
เมื่อก่อนเราเคยเช่ารถไงเดือนหนึ่งตั้งสามแสนกว่าบาทเกือบ
ค่ะ
เออเออ
สี่แสน ก็เลยเปลี่ยนเอามาซื้อดีกว่า
ดีแล้วอาจารย์ดีแล้ว
แล้วอาจารย์จะต้องสัญจรอ่ะเนาะอย่างนี้เราเป็นส่วนตัว
ใช่เพราะเราไปตลอดใช่ใช่
นี่ขายกระโถนจนรวย
ขายกระโถนขายน้ำพริกกระโถนนี่จะรวย
จนรวยจนรวย
พูดน้ำพริกหน่อยเออน้ำพริก
อ๋อน้ำพริกน้ำพริกอร่อยมากเลยน้ำพริกเนี่ยอร่อยฉันเยี่ยมเลยนะ
เลขทะเบียนอะไรวะมันจะเอาเลขมันจะเอาเลขแล้ว
เออ
กูยังไม่ได้รถกูจะรู้ได้ยังไงสันดานมึงก็ถามแต่ที่กูบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปเอารถกูจะรู้ยังไงล่ะ
นะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
โอ้ยสมกับชื่อเจเบียร์เสียเบียร์
เสียตอนไม่เสียใช่ไหม
เออเสียเบียร์ตอนนี้เป็นเสียเสียเบียร์ไล่ขิง
นี่
เออเสียบี
เมื่อกี้ขี่ก็จะซื้อทีวีแปดสิบห้านิ้วไว้ข้างหลังก็
เออเออ
กูซื้อแล้วแปดสิบห้านิ้วอยู่หลังกูนี่มึงไม่ได้ดูกูเลยเนี่ย
เออ อ๋อบีจอจอใหญ่ของหูเนี่ย
นี่เขารู้เนี่ยเขารู้จริงมึงเนี่ยไม่รู้จริงเลย
เออจอใหญ่บนหัวเลย
เมื่อ
เลขขึ้นแต่ตะลุตุตุเป็นแสนเป็นล้านบน
เออ
ดิ
เล่นขายได้เนี่ย
เออ
เออเออเออ
เออไปเทศกาลมาขายได้เยอะมาก
เราแปลพักนะ
ฮะ
แปลพักเก่ง
กูว่ากูว่ากูกูว่าตั้งแต่ตั้งแต่อาจารย์ได้มาเจตตี้นี่กูว่ากูว่าคบกับอาจารย์ดีกว่า
เราแปล เราแปลพักเก่งนะ เออ เออเข้าประจานดีกว่า
เออ
เออ
รวยจังเลยอ่ะ
เออ
ว่างๆไปนั่งรถเล่นกูนะ
เออ
ทำนั่งรถสัญจรมาดีกว่าเนาะไปไลฟ์สดบนบนบนรถเออ
อะไรอย่างนี้ไง อาจารย์เอาสิ
ขายด้วยอะไรด้วย
เลิศแล้วเราก็สัญจรนะแล้ว
เออสัญจรไป
เออแล้วก็ไปตั้งแคมป์ก่อนอาจารย์บวชควรจะทำอะไรทุกอย่างก่อน
ชาร์จแบต
เพราะเดี๋ยวไปไม่ได้ไง
อืม
ไปถึงที่เจ้าแล้วไปไม่ได้
เออ
เออ
นี่
เออไปกูไปแล้วเออ
ไปอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมาก
อนุโมทนาอนุโมทนา
เจอ
เลยค่ะ
อาจารย์
กันอาจารย์นะ
ขอบพระคุณอาจารย์
อนุโมทนาขอบคุณ
เออ
มากเลยนะคะ
มากเลย
อาจารย์รักเสมอนะ
ค่ะ
เออขอบคุณมากอนุโมทนาด้วยนะเออ
กลับขอบคุณมากค่ะ
เออครับ
ขอให้อาจารย์รวยๆนะคะ
แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์ลงลิฟต์ไปเลย
ลงลิฟต์
อาจารย์ลงลิฟต์ไปเลย
เออเดี๋ยวกูลงลิฟต์ไป
เออลงลงลิฟต์
ไปรอข้างล่างไปรอข้างล่าง
ลงลงลิฟต์แบบเท่ๆเลย
อ่ะแล้วกูจะไม่สวนคนใหม่ขึ้นมาแล้วไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แล้วพวกนี้ให้เขาหมดเลยหมดเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลย
ลงลิฟต์แบบเท่ๆเลย
เอาไปเลยเดี๋ยวกินไปดูกินกันหมดอ่ะ
อ่ะลงสิกูจะไปแล้ว มึงก็นั่งขวากูดิ
วุ่นวาย
ตะกร้าน้ำพริกยังอยู่นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ
เอออาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
มากเลยอนุโมทนาอนุโมทนา
แท็ก สวัสดีครับพี่หมี
โอ้อาจารย์ลืมรองเท้าแล้ว
อะไรอ่ะอ๋อกระถอนกระถอนอาจารย์กระถอน
เออไปด้วยไปด้วยเนี่ย
เออไปด้วยเพื่อน
ทีมงานไปไปแล้วนะไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่อนุโมทนา
จ้าขอบพระคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ดีใจที่ได้เจอดีใจที่ได้เจอ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เนี่ย